กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาสอนวิธีทำที่วางโทรศัพท์จากไม้แขวนเสื้อนะครับ ทำยังไงให้สวยงามเก๋ไก๋และแข็งแรงครับ เริ่มต้นด้วยไม้แขวนเสื้อหนึ่งอันนะครับ แล้วก็นำมาวัด ความกว้างได้สามสิบเก้าเซนติเมตรนะครับ แล้วก็แบ่งครึ่งเท่ากับ สิบเก้าจุดห้า เซนติเมตร แล้วก็ มาร์กไว้ครับ แล้วเราก็แบ่งข้างมาข้างละห้าเซนติเมตร ก็มาร์กไว้ จะได้ความกว้างสิบเซนติเมตร แล้วเราก็วัดตรงด้านบนครับ เพื่อจะตัดออก ตรงโค้งนะครับ แล้วก็วัดที่สามเซนติเมตร สามเซนติเมตร สองด้านนะ แล้วก็ตัดด้วยครีมตัดลวดฮะก็ได้มาแบบนี้ ก็ใช้ครีมหนีบตรงที่เรามาร์กไว้ หนีบให้แน่นนะครับ แล้วก็ดัดลวดขึ้นมา ให้อยู่ที่ เก้าสิบ องศาก่อนนะครับ ทั้งสองด้าน นี่ครับ ได้มาประมาณนี้ก่อน แล้วก็ใช้คีมจับ ตรงบริเวณส่วนโค้งตรงนี้ ไม่ต้องชิดนะครับ แล้วเราก็กดดัดลวดให้ มีความเอียงเข้า ประมาณนี้ครับ ทั้งสองด้านนะครับ เราก็ ดัดแต่งให้ได้มาประมาณนี้ ให้ ด้านนี้มีความกว้างที่ ห้าเซนติเมตรนะครับ เพื่อ เราจะใช้วางโทรศัพท์แนวตั้ง แล้วก็มาวัดตรงจุดนี้นะครับ ที่ สามเซนติเมตร แล้วก็มาร์กไว้ ทั้งสองด้านนะครับ สามเซนติเมตร เราก็ใช้ คีมหนีบ จุดที่มาร์กไว้ แล้วก็ ดัดลวดขึ้นมา ให้อยู่ที่ เก้าสิบ องศาทั้งสองด้านก่อนนะครับ เนี่ยได้มาประมาณนี้ครับ แล้วก็ใช้คีมจับบริเวณนี้นะครับ แล้วเราก็กดบริเวณนี้กดดัดลงมา เนี่ยจะได้ประมาณนี้ครับ ก็ดัดลงมาทั้งสองด้านนะครับ เพื่อ วางโทรศัพท์แล้วจะ ไม่ไหลมาด้านหน้า จะได้ไม่หล่นครับ นี่ครับ แล้วเราก็ ดัดแต่งให้มีความ เท่ากันก่อนนะครับ ก็วัดดูความห่างครับว่าเท่ากันหรือยัง ก็ให้มีความห่างประมาณสองเซนติเมตรครับ เพื่อความพอดีนะครับ และความสวยงาม แล้วก็เราจะมาวัดตรงนี้นะครับ ความยาวที่สิบ เซนติเมตร ทั้งสองด้านนะครับ คีมจับด้านนี้นะครับ ด้านหน้าตรง หนีบให้แน่นแล้วก็ กดลวดดัดลงมา ก็ไว้ประมาณนี้ก่อนครับ ค่อยแต่งอีกทีนึง ก็ดัดงอทั้งสองด้านนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็ทำการ ดัดให้ตรง แล้วหนีบแบบนี้ครับ เพื่อการที่ดัดง่าย เมื่อดัดให้ตรง ให้พอดีจะได้ประมาณนี้ครับ แล้ว ในส่วนนี้ ยังมีความเอียงอยู่ เราต้องทำให้ตรงครับ ก็ใช้ครีมจับ บริเวณนี้ แล้วเราก็กด ลวดดัด ให้อยู่ลักษณะ ตรงครับ ทั้งสองด้านครับ แล้วก็ ดัดแต่งให้สวยงามครับ นี่ครับ เมื่อ ดัดแต่งให้ได้ความพอดี ความเอียงพอดี ด้านหน้ามีความ ได้ฉากได้ความตรงพอดี ก็มาปิดจุกครับ ก็เป็นอันเสร็จครับ เก๋ไก๋สวยงามใช้งานได้ดีครับ ทนทาน